เฮ้สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันหมด ที่มีชื่อว่า เนื้อของสัตว์ ตัวใหม่นี่เองนะ กำกับโดยเพชรสุดหล่อนี่เองนะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ดูกันเลยนะ มาดูกันเลย มาดูกันมาดูกัน ดูกันเลยนะ นะ อันแรกก็อย่างเช่น ริวมูทัน มูตันนี่เองนะ นี่ เป็นเนื้อของมูทันสัตว์ตัวใหม่นี่เองนะ แต่ไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันหามาจากไหนนะ ดูกันนะคนอื่นมาปิ้งเผากันก่อน วิธีทำก็อย่างเช่น ทำเนื้อสุกนะ เนี่ย ก็จะได้นี่ โคเคนมูตัน นี่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรนะ ลาเป้าอะ อะไรนะ ช่างมัน โอ้ย ของก็มีอย่างเช่น เรียวมูแอนมูตันนะ เรียวมูตันแอน คอกเก็ตมูตัน นี่นะ แปลว่า รอแป๊บนึงนะ มันเด้งนะ เด้งอีกแล้ว กลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วนะ นี่นะ นี่ริวมูตันแอน มูคอกเก็ตมูตันนะ นี่เป็นเนื้อ สัตว์ของ สัตว์ตัวใหม่นะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะ